ค่ะ ก่อนที่จะดูคลิปนี้นะ ทุกคนไปกดติดตามแอมก่อนเนาะแล้วก็กดแชร์ให้แอมด้วยนะคะ เดี๋ยวแอมจะมาบอกเนาะว่าคันนี้ทำอะไรบ้าง โอเคค่ะ ตามมา อ้าว สวัสดีค่ะทุกคน พบกับแอมอีกครั้งนะคะ ในช่อง Fordgoodcar เหมือนเดิมนะคะ วันนี้แอมก็มีรถ XLT นะคะ เป็นรุ่นที่พิเศษมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะว่าที่แอมเนี้ยพูดเนี้ยมันคืออะไรเนาะดูดีกว่าค่ะ ค่ะ XLT คันนี้นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้นะ ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนั่นเองเนาะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาหาแอมได้เลยเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแอมจะพามาดูชุดแต่งกันดีกว่าว่าแอมได้ทำการเปลี่ยนแปลงอะไรให้ลูกค้าไปบ้าง เพราะว่าครั้งนี้มันยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ มันไม่ใช่ธรรมดาเนาะ ตามมาเลยค่ะ เริ่มจากที่สีก่อนเลยนะคะ ก็คือสีเนี่ยก็คือทำการ wrap สีนะคะ ให้เป็นสีเหลืองทั้งคันเลยเนาะ กระจังหน้าก็ทำการเปลี่ยนเป็นชุดแรปเตอร์นะคะ นี่เป็นสีเหลืองนะคะ ตัวหนังสือเป็นตัวสีเหลืองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ แบบนี้เลย สีดำกับสีเหลืองนะคะ มาต่อกันที่สกูปหน้าจะเป็นสกูปหน้าทรงแรดนะคะ นี่ ตัวแรกจะเป็นตัวสีเหลืองนะคะ สีเหลืองที่จะสีเหลืองนี้จะเป็นสีเหลืองเงานะคะ ก็ตัดกับสีดำ ดำนี่จะเป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับที่ข้างหน้าเลยค่ะ จะเป็นกันชนหน้านะคะ เป็นของ Hammers ค่ะ เป็นกันชนหน้าเหล็กนะคะ พร้อมห่วงค่ะ จะห่วงมากห่วงน้อยก็แล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะว่าได้ห่วงไหน สวยมากๆคันนี้ค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างค่ะ นี่เลย จะเป็นซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อเก้านิ้วค่ะ นี่ มาพร้อมกับยาง ออฟโรดและแม็ก คันนี้ที่พิเศษมากๆเลยนะคะ ทำการยกสี่นิ้วเนาะ นี่เลย สวยมาก สวยงามมากๆลูกค้า ค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นสน็อกเกิลพิเศษนะคะ เป็น ชุดตกแต่งค่ะ เพิ่มเติมเข้ามาเนาะ มาต่อกันตรงนี้ค่ะ นี่เลย สติกเกอร์ อ่านว่าอะไรคะ แรดไปเรื่อยค่ะ <laughs> ลูกค้าอยากได้สติกเกอร์อะไรก็ ติดต่อมาได้เลยนะคะ แล้วก็บอกได้เนาะว่าอยากได้สติกเกอร์อะไรยังไงเนาะ เขียนชื่อหรืออะไรก็ได้ได้หมดเลย ขอแค่ให้บอก ค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ราวหลังคาค่ะ ค่ะแอมได้ทำการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ให้ลูกค้านะคะ เป็นบันไดเหล็กค่ะ นี่เลยหน้าตาที่แอมได้เปลี่ยนแปลงไปนะคะ มาต่อกันด้านหลังค่ะ จะเป็น Outlander เนาะแล้วก็มาพร้อมกับที่เก็บสัมภาระด้านบนนี้เลย เป็นเหล็กเสริมเข้ามาอีกชิ้นหนึ่งเนาะ นี่ แข็งแรงทนทานมากๆ นี่ มาต่อกันที่ด้านหลังค่ะ ด้านหลังพิเศษมากๆ กับ ฝาครอบท้ายค่ะ มีคำว่าฟอร์ดด้านนี้ แข็งแรงมาก ตัวหนังสือตัวนี้จะเป็นฟอร์ดสีเหลืองนะคะ เหมือนกับข้างหน้าเนาะกระจังหน้า แล้วก็มีสีดำตรงนี้นะคะ เป็นสีดำด้าน สวยมาก แล้วก็มาพร้อมกับ กันชนท้ายค่ะ มีเหล็กพร้อมกับ ลากจูง โอเคนะคะโดยรวมนี่ก็คือ แอมได้ทำการเปลี่ยนแปลงให้ลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจหรือว่าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อแอมมาได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะคะ และแอมก็จะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ด้านบนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น คิว อาร์ code เช่นเคยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็อย่าลืมมาพูดคุยกันนะคะ ว่าอยากได้แบบไหนอะไรยังไงเนาะวันนี้แอมก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าใหม่ค่ะ บ๊ายบายอ่าแต่อย่าลืมนะ ลูกค้าอย่าลืมกดติดตามกด subscribe แอมด้วยนะเผื่อแอมมามีของมาแจกแล้วก็มีอ่าโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้ามากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ